สวัสดีครับพบผมอีกครั้งหนึ่งครับกับผมวีสมุปเดอร์นะครับวันนี้นะฮะไม่ได้เจอกันนานนะครับกับช่วงป้ายยา high-end นะครับวันนี้นะครับไม่ใช่ high-end ธรรมดานะครับเป็น super high-end ครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับนี่เลย เครื่องเล่น Cayin เอ็น สามสิบ แอล อี นั่นเองครับรุ่น limited นะครับมี สามร้อย ชุดทั่วโลก สิบ ตัวอยู่ในไทย และ หนึ่ง ใน สิบ นี้เป็นตัวนี้อยู่ที่ Soundproof Brothers นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้แนวเสียงเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟัง เริ่มกันเลยนะครับ จากตัวสเปคก่อนเลยนะครับจัดเต็มมากๆเลยครับ กับ DAC ชิปนะครับ ค่าย เอ เค เอ็ม นะครับ ใช้รุ่น เอ เค สี่สี่เก้าเก้า คิว นะครับ เป็นจำนวน สอง ตัวนะครับ เป็น Dual เลยนะฮะ ซึ่งทำให้คุณภาพเสียงออกมานะครับ ชัดแจ้งแจ่มๆเลยนะครับ เจ๋งยิ่งกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าชิปตัวหนึ่งนะครับทำหน้าที่ด้านซ้ายนะครับ ชิปตัวหนึ่งทำหน้าที่ด้านขวานะครับ ฉะนั้นแล้วฟังแล้วฟินแน่นอนครับผม เจ้าเครื่องนี้นะครับ มันรองรับ สามสิบสอง บิตเลยนะ แล้วก็รองรับ ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ด้วยอ่าแล้วก็ตัว output ของเขานะครับ เป็น output ดิจิตอลนะ ก็จะมี mini เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ซี coaxial แล้วก็ optical ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย ใครอยากจะ input อะไรเนี่ย ก็เล่นได้เลยนะ เพราะว่ามีทุกแบบเลยนะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับ เจ้าตัว Cayin รุ่นนี้นะ เขาใช้แอมหลอดนะครับ เป็นแอมหลอดแก้วเนี่ย เป็นแบบ balance คอก YouTube นะครับ หก พี หนึ่ง สอง ตัวเข้าคู่กันเลยนะจำๆเลยคราวนี้เสียงดีกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ใช้แอมหูฟัง เอ็น พี เอ็น พี เอ็น พี Fully Discrete Fully Balance โอ้โห เสียงนี่มาเต็มแน่นอนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ รองรับนะครับ Output นะครับ ที่ไว้ต่อหูฟังครับ เขาจะมีช่อง สามจุดห้า กับ สี่จุดสี่ เลยนะฮะ สี่จุดสี่ เป็น balance นะครับ Cayin เอ็น สามสิบ แอล อี นะครับ จะมีโหมดที่จะปรับในเรื่องของแอมนะครับ อยู่ สาม โหมดนะครับ เป็น Triple Timbre นะครับ Triple Timbre เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะฮะ Nutube Classic แล้วก็ Nutube Modern แล้วก็แบบ Solid State นะครับ ก็คือแบบแอมหลอด สอง แบบ แล้วก็เป็นแบบใช้ Solid State นะครับในการขับนะครับอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเรื่องแนวเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงส่วนโหมด Output นะครับในเรื่องของแอมนะครับก็จะมีแบบธรรมดานะครับก็คือแบบ P ก็คือเป็นแบบ Standard เลยก็คือใช้แรงขับปกติ แล้วก็เป็นแบบ P plus นะครับก็คือเป็นโหมดที่ใช้แรงขับสูงนะครับเหมาะสำหรับหูฟังที่ขับยากๆนะครับหรือเราจะเอาไปต่อพวกลำโพงตัวเล็กๆนะครับที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็โหมด Hyper นะครับโหมด Hyper เนี่ยพอเรากดไปปุ๊บนะครับแรงขับมันจะดันขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับมันจะใช้เป็น Class A นะครับร่วมกับโหมด P plus นะครับทำให้มันจะขับดันเสียงออกมานะครับทำให้มันขับหมดจดเลยนะครับหูฟังที่มันขับยากๆนะครับอย่างหูฟัง Audio Technica รุ่นที่เป็นตัวท็อปอะครับตัว เจ็ดหมื่นห้าพัน ของเขาอะมันขับยากๆเลยอย่างเงี้ยโอ้โหเจอตัวนี้เข้าไปขับออกหมดจดเลยนะครับหรือแม้แต่หูฟัง Odyssey นะครับตัว แอล ซี ดี โฟร์ แอล ซี ดี ไฟว์ นะครับตัวนี้ขับออกแน่นอนครับตัวเดียวจบไม่ต้องไปต่อ DAC ไม่ต้องต่อแอมเพิ่มเติมนะฮะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเครื่องเล่นที่มีแอมแล้วก็แรงขับที่แบบจบในตัวเลยเนาะแล้วก็ตัวกรอบของเขานะครับจะเป็นกรอบอลูมิเนียมเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะฮะแล้วก็แล้วก็ตัวนี้นะครับป้องกันนะครับลดการรบกวนของ microphonic ของหลอดสุญญากาศก็คือแอมหลอดนั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เขาออกแบบมาอย่างดีเลยโอ้โหฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าคุณฟังแอมหลอดแล้วจะมีผลกระทบของพวก microphonic ขึ้นมาเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยมากๆถึงไม่มีเลยนั่นเองนะครับตัว body ของเขานะครับทำจากโลหะผสมไทเทเนียม ที ซี ยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นน้ำหนักเบาเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับซึ่งมันจับกระชับแล้วก็น้ำหนักดีแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปฉะนั้นคุณพกพาได้สบายเลยแต่อย่าไปใส่กระเป๋ากางเกงนะรับรองกางเกงหลุดตูดเลยเนี่ยตัวนี้ให้ใส่กระเป๋าเป็นสะพายหรืออะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกว่านะครับตัวนี้นะครับใช้ชิป ซี พี ยู นะครับ Snapdragon หกห้านะครับแล้วก็ แรม แปด กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Android สิบสอง นะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันจะค่อนข้างลื่นมากลื่นเหมือนคุณซื้อได้มือถือตัวหนึ่งเลยเนี่ยมันลื่นมากแล้วเดี๋ยวผมจะเปิด Tidal ปั๊บอ่ะเนี่ยมันค่อนข้างลื่นเลยเนี่ยมันจะไม่เหมือนเครื่องเล่นทั่วๆไปละมันแล้วมันค่อนข้างดีแล้วก็รองรับบลูทูธด้วยเป็น Android แท้แล้วก็มี Google Play ให้ด้วยฉะนั้นมี Gmail นะครับ Sign in ได้เลยแล้วก็ใช้เดี๋ยวจะโหลด Spotify นะครับจะโหลด Tidal จะโหลด YouTube จะโหลดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับจะดูหนังโป๊อันนี้ก็ได้นะฮะ ล้อเล่นนะครับผมความจุของเขานะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับแล้วก็สามารถรองรับนะครับ micro เอส ดี card นะครับหนึ่งเทได้เลยนะครับฉะนั้นใส่ไฟล์เพลงครับจุกๆไปเลยนะครับตัวนี้รับรองว่าฟังกันได้ยาวๆเพลินๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็แนะนำนิดนึงนะครับอย่าใส่ไฟล์เพลงให้มันเต็ม micro เอส ดี card นะครับเครื่องมันจะกระตุกนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินไปหนึ่งเทราไบต์นี่มันเยอะมากเลยนะฮะมันจะไม่เหมาะสำหรับใส่ในเครื่องเล่นพวกนี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับมัน ซี พี ยู อาจจะไม่ได้แรงเท่าคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะทำให้กระตุกได้ผมแนะนำเฉยๆนะครับแต่แล้วแต่ว่าอยากจะใส่ไหมหรือไม่ใส่แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณฟังสตรีมมิ่งด้วยคุณฟังไฟล์เพลงด้วยคุณก็ใส่ไฟล์เพลงที่คุณชื่นชอบลงไปให้เพียงพอต่อความต้องการเท่านั้นพอไม่ต้องใส่ไปเผื่อเยอะนะครับโอเคนะฮะตัวหน้าจอเป็นจอแสดงผลนะครับ InCell หก นิ้วนะครับ เอฟ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับฉะนั้นจอใหญ่มากเลยนะฮะเห็นไหมครับจอมันใหญ่กว่ามือถือทั่วไปปกติเยอะเลยอย่างตัวที่ผมใช้อยู่เงี้ยผมใช้เป็น Nothing Phone อยู่เงี้ยเล็กกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับแล้วตัวนี้ก็แบตอึดมากๆเลยนะฮะความจุของตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับ fast charge ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ใช้กันยาวๆเลยนะครับแต่ว่าเวลาชาร์จด้วย fast charge เนี่ยผมต้องบอกนิดนึงว่าแบตมันเยอะมากฉะนั้นบางท่านอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมมันเต็มช้าจังมันไม่ได้เต็มช้านะครับเพราะว่าความจุมันเยอะมากนั่นเองครับมัน หมื่นสองพัน เลยนะครับฉะนั้นใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงขึ้นนะครับถึงมันถึงจะเต็มแบบเต็ม max ของมันเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นรอนิดนึงนะครับให้มันเต็มก่อนแล้วคุณเอาไปใช้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี ด้วยนะครับแล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนนะฮะรองรับ Hi-Res Wireless แอล แดก เอ เอ ซี ยู ที เอ สูงสุดเลยนะครับ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครฟังพวกหูฟัง True Wireless นะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้รองรับเต็มที่ทำให้การลดทอนของเสียงเนี่ยค่อนข้างต่ำละ ฉะนั้นฟังอะไรก็เพราะไปหมดนะครับ เรามาเข้าเรื่องแนวเสียงกันนะครับ แนวเสียงนะครับผมแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกัน สอง แบบคร่าวๆ ผมจะไม่แบบไปเยอะมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงกันนะครับ แล้วก็ไม่บอกไม่ถูกว่าจะไปใช้อะไรยังไง ผมแบ่งเป็นอย่างนี้เป็นแบบ สอง ประเภทนะครับ มีแบบประเภทหลักๆก็คือ amp หลอดนะครับ แล้วก็ solid state ผมจะแบ่งเป็น สอง แนวเสียง ก็คือแนวเสียงแบบ amp หลอด แล้วก็แนวเสียงแบบ solid state นะครับ เป็นแบบ amp แบบวงจรนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะเข้าแนวเสียง สอง แนวเสียงนี้ครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมได้ใช้ gain นะครับสาม gain เลย ก็คือมี low gain mid gain high gain ผมใช้ครบหมดเลยนะครับในการฟังเพลงนะครับ แล้วก็ผมใช้หูฟังในการทดสอบนะครับสามประเภทด้วยกันนะครับ มี in ear นะครับ headphone แบบ close นะครับ แล้วก็ headphone แบบ open back ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แนวเสียงเป็นยังไง และขับง่ายขับง่ายตัวนี้ขับออกหมดไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ชอบฟัง in ear นะครับ ตัวนี้จะทำให้แบบเสียงมันล้นไปไหมกลัวว่าแบบเสียงมันจะแบบล้นไปหรือเปล่า แล้วมันมีปัญหาไหม in-ear จะพังไหมไม่มีนะครับ เพราะมันมี low gain นะครับ low gain ก็คือคุณสามารถปรับลงมาได้ที่มันขับไม่ยากเงี้ยแล้วคุณเสียบไปเงี้ยคุณไม่ต้องกลัวแบบหูคุณแบบระเบิดนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะตัวนี้มี low gain อยู่แต่ถ้า in-ear บางตัวที่มันต้องขับยากเงี้ยก็สามารถปรับเป็น mid gain ได้ ไม่ต้องไปถึงที่ high นะครับไม่จำเป็นต้องไป high gain เลยนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะล้นมากเกินไปแล้วก็พุ่งมากเกินไป มันจะดูแบบมันจะดูปรุงแต่งมากเกินไปดูไม่ธรรมชาติฉะนั้นใช้เพียงแค่ mid gain ก็เพียงพอนะครับโอเคหูฟังที่ผมใช้เลยนะครับตัวแรกเลยก็คือ ยู อี Premier นั่นเองนะครับเป็นตัว flagship ของ ยู อี นะครับตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกงี้ครับว่าผมได้ลองทั้งสองโหมดเลย ก็คือฟังด้วย amp หลอดกับฟังด้วย amp solid state ผมมาพูดกันก่อนว่าผมฟังด้วย amp หลอดเนี่ยผมฟังด้วยแนวเพลงอะไร แนวเพลงที่ผมใช้เนี่ยผมฟังด้วยแจ๊สผมฟังด้วย vocal ฉะนั้นเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้ว่าผมไม่เอาร็อกมาฟังด้วย amp หลอดนะครับเพราะว่ามันไม่เหมาะเลย อย่างที่รู้กันก็คือ amp หลอดทำให้เสียงมันหยาบนิดนึงนะครับ warm warm หวานหวานนิดนึงฉะนั้นเอาไปฟังเพลงร็อกมันไม่สนุกแล้วก็ speed ของเสียงเนี่ยมันไม่เพียงพอที่ทำให้ฟังเพลงร็อกแล้วมันสนุกนะครับฉะนั้นไม่เหมาะนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาทดสอบนะครับต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอ้าวพี่ทำไมไม่ทดสอบให้มันครบทุกแนวเพลงล่ะมันไม่ได้เหมาะสมกันเราก็เลยไม่ได้ทดสอบนะครับทีนี้เข้าใจกันก่อนนะครับโอเคผมฟังด้วยเพลงของ Norah Jones นะครับผมฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้เขาทำออกมานะครับแล้วเราหนูฟังเป็น vocal ของเขาเนี่ยผมต้องบอกงี้ครับว่าเหมือนมี Norah Jones เนี่ยนั่งร้องเพลงอยู่ข้างหน้าผมเลย สมจริงสุดๆ เสียงร้องของเขาเนี่ยมีความอุ่นหวาน คือผมพูดอย่างนี้เลยว่าตั้งแต่ผมฟังเพลงมานะ ผมไม่ได้อวยนะ ผมไม่ได้อวยเหมือนอาจารย์คมนะ ผมต้องบอกเลยว่าเครื่องเล่นอะไรก็แล้วแต่ที่ผมเคยฟังมา ไม่ว่าจะค่ายเกาหลี หรือค่ายจีนหรืออะไรเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยเด็ดที่สุดละในชีวิตผมเลยนะ ผมฟังผมประทับใจมากเลย สมจริงมากๆ มีความเนียนอุ่น หวานเห เหมือนประดุจมันนั่งร้องให้ผมฟัง เพราะผมได้ยินเสียงเขาหายใจ แบบเก็บลมหายใจถอนหายใจ หรือแบบบรรยากาศในห้อง หรือแบบบรรยากาศต่างๆอย่างเงี้ยเสียงเขาเคาะเท้าอยู่ในห้องอัดอย่างเงี้ยซึ่งโดยทั่วไปไม่ได้ยินใช่ไหมอันนี้มันได้ยินน่ะคิดดูสิครับว่ามันทึ่งขนาดไหน สิ่งที่ผมไม่เคยได้ยิน ขนาดผมใช้ตัว ยู อี Premier ฟังกับเครื่องเล่นตัวอื่น ก็ยังไม่ได้ยินนะครับแต่มาฟังกับตัวนี้มันกลับได้ยินเสียงที่เขาแบบเคาะเท้าอ่ะแบบให้มันแบบตรงจังหวะแล้วเขาก็อัดในห้องอัดเงี้ยมันได้ยินออกมาเฮ้ยไม่ธรรมดาขนลุกอ่ะผมจริงๆผมพูดอยู่ผมขนลุกเลยเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยผมขนลุกจริงๆนะเนี่ยเพราะว่ามันสมจริงสุดๆไปเลยนะครับมันไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงละต้องบอกงี้ครับว่าถ้าคุณฟังเพลงร้องมาแล้วคุณยังไม่รู้สึกซาบซึ้งหรือได้อรรถรสกับมันเลยนะ คุณต้องมาลองฟังกับเครื่องเล่นตัวนี้ Cayin เอ็น สามสิบ แอล อี แล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจคำว่าเพลงร้องฟังแล้วมันซาบซึ้งได้อรรถรสอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างไรนะครับโอเคนะฮะถัดไปนะครับผมใช้โหมด Solid State แล้วก็ใช้เจ้าตัว ยู อี Premier นะครับในการฟังเพลงร็อกนะครับเพลงร็อกเนี่ยผมฟังอยู่ สอง วงด้วยกัน ผมฟัง Radio นะครับของญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นร็อกแล้วมีเครื่องเป่าด้วยอะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยผมบอกอย่างนี้ครับว่าเสียงเขาเนี่ยกระชับฉับไวนะครับ speed ดีนะครับแล้วก็กลองของเขาเนี่ยมาครบมากๆนะครับคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าเสียงมาเต็มมิติแบบสมจริงสุดๆเลยนะครับและทีนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญก็คือรายละเอียด detail ต่างๆของวงดนตรีที่เขามีเครื่องดนตรีหลายชิ้นเนี่ยบางเครื่องเล่นเนี่ยมันโชว์ออกมาไม่ได้ ซึ่งหูฟังมันดีแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยมันขับออกมาหมดเลย detail ต่างๆที่แบบผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยมันกลับได้ยินออกมาหางเสียงบางอย่างของเครื่องดนตรี หรือการดีดกีตาร์น้ำหนักของเสียงนะการดีดหรืออะไรลักษณะเนี้ยครับมันกลับมีออกมาให้ผมเห็นรายละเอียดของเสียงชัดมากนะครับแล้วก็ soundstage นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับมันกว้างแล้วมันสมจริงมากประเด็นสำคัญก็คือ dimension ของเขามิติของเสียงนะครับแยกออกจากกันเป็น layer layer ด้วยตู้ฟัง ยู อี Premier มันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยมันทำให้มันดียิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับมันสมจริงยิ่งกว่าเดิมมิติมันดีกว่าเดิมขึ้นไปอีกหลาย ๆ ขั้นเลยนะฮะมันผมไม่รู้จะบรรยายยังไงดีผมฟังผมประทับใจมากนะครับแล้วก็วงที่สองครับคือ Maroon ไฟว์ Maroon ไฟว์ เนี่ยคุณไปฟังที่ไหนก็ได้ ไม่อยากวางอ่ะไม่อยากจะถอดหูฟังไปเลยอยากจะนั่งฟังเพลงของเขาทุกๆเพลงทุกๆอัลบั้มโดยไม่รู้สึกเบื่อเลยนะครับมันให้ความรู้สึกว่ามันคือเพลงใหม่มันคือเพลงเดิมเนี่ยที่ผมเคยฟังนี่แหละในใน Spotify อยู่ในเครื่องเล่นต่างๆนี้ผมเคยฟัง Sony Sanling Hiby มาแล้วมันก็โอเคเพราะดีแต่พอมาฟังเจ้าเครื่องนี้กลับกลายเป็นว่าเป็นเพลงใหม่ให้ผมค้นหาอีกครั้งหนึ่งเพราะเราฟังแล้วเฮ้ยเสียงเพลงนี้ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะกลับได้ยินมาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเยอะเลยอ่ะอย่างเช่นเพลง Sugar อย่างเงี้ยแล้วก็ฟังบ่อยนะเพลงมันก็ป๊อปดีมันก็ฟังก็สนุกดีแต่พอเราฟังแล้วกลับตั้งใจที่จะฟังมันนะครับเราได้ยิน detail ต่างๆออกมาได้เยอะยิ่งขึ้นเลยนะฮะถัดไปนะครับผมฟังด้วยหูฟังแบบ close นะครับผมฟังด้วยหูฟัง Beyerdynamic นะครับ ดี ที หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro นะครับซึ่งตัวนี้ขับค่อนข้างยากใช่ไหมครับพอมาเจ้าตัวนี้ใช้ปุ๊บเนี่ยผมปรับไปที่โหมด mid ถึง high เนี่ยก็ขับหมดละถ้าคุณชอบให้มันขับหมดจดแบบเกลี้ยงๆเลยก็ high gain ได้เลยนะครับแล้วคุณใช้ amp หลอดเสียงที่มันรู้สึกว่ามันดูแห้งๆไปเงี้ยครับในหูฟังมอนิเตอร์ที่ผมพูดถึงเนาะมันกลับเติมเต็ม แล้วก็มีความเขาเรียกว่า rich มีความอิ่มเนียนแบบมันดู ไม่หนาเกินไป มันดูไม่ทึบ มันดูไม่เป็นมวลแบบเป็นก้อนแบบให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับ แต่มันมาแบบเนียนๆนุ่มๆ แล้วก็มีความ rich มีความฉ่ำของเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างเพลงที่ผมได้ใช้ก็คือทดสอบด้วยเพลงเดิมที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ผมทดสอบกลับไปกลับมาเนี่ยครับ ก็สรุปได้ว่าหูฟัง close back นะครับ image ดนตรีนะครับของโหมดด้วย amp หลอดนะครับโหมดที่เป็น tube amp เนี่ยมันมีความแบบว่าไงดีครับ มันมีความใหญ่อลังการนะครับ มีความใหญ่อลังการ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือนผมนั่งไปอยู่ใน hall อย่างเพลงที่ผมทดสอบเพิ่มเติม Hotel California เพลงที่ทุกคนใช้กันเวลาคุณไปทดสอบเครื่องเสียง แล้วเป็นแบบคอนเสิร์ตด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนคุณนั่งอยู่ใน hall คอนเสิร์ตนะครับ แล้วคุณจะได้สัมผัสถึงความอลังการของเวทีคอนเสิร์ตนั้นๆ บรรยากาศนั้นๆ แบบมันมาเต็มมันฟังแล้วแบบเหมือนน้ำตาจะไหลพอผมมาเปิดใช้แบบ solid state มันฟังมันขึ้น เสียงมีความ relax ขึ้น amp หลอดเนี่ยมันให้ความอุ่นแล้วใช่ไหมครับ solid state เนี่ยพอคุณพอคุณปรับปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นความต่างทันทีเลย มันจะมีความ relax เย็นสบาย ฟังแล้วแบบกระฉับกระเฉง ว่องไว speed ของเสียงเนี่ยมาแล้วเริ่มสนุกละแล้วแต่ความชอบเลย Hotel California เนี่ยถ้าเกิดคุณไปฟังแบบ tube amp ก็ได้ คุณจะฟังแบบ solid state ก็ได้ แล้วแต่อารมณ์คุณเอางี้ดีกว่า ผมมองนะเขาเป็นส่วนตัวของผมเฉยๆนะ ถ้าใครคิดต่างกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะแล้วแต่รสนิยมนะครับ แต่ผมมองว่าฟังแบบ tube amp ก็ได้ฟังแบบ solid state ก็มันนะครับ Hotel California แบบ live concert เนี่ยก็มันไปอีกแบบหนึ่งนะฮะสรุปโดยรวมก็คือแบบ headphone เนี่ยความอลังการของ Image ดนตรีได้ดีขึ้นแน่นอนแล้วได้ดีกว่า in-ear แหละ แต่ว่าตัวนี้มันส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้น เหมือนคุณได้ฟังลำโพงบ้านเลยอ่า bookshelf ดีๆตัวหนึ่งเลย ซึ่งคุณไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นไง บางคนอาจจะบอกว่า อ้าว อย่างนี้ผมไม่ซื้อชุดเครื่องเสียงแล้วมีลำโพงไม่ดีกว่าเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณมีบ้านอยู่คอนโดล่ะ คุณมีบ้านเป็นคอนโด หรือคุณมีห้องนอนแชร์คนอื่น คุณไม่สามารถที่จะฟังด้วยลำโพงได้ใช่ไหม เครื่องเล่นตัวนี้กับหูฟังดีๆก็เป็นตอบโจทย์ใช่ไหมครับ เพราะอะไร มันไม่ไปรบกวนคนอื่นถูกไหมครับถ้าคุณใช้ลำโพงในคอนโด เพื่อนบ้านคุณอาจจะด่าคุณได้ถูกไหมครับ หรือคุณแต่งงานแล้วคุณมีเมียแล้ว เมียคุณอาจจะด่าคุณได้ถูกไหมครับถ้าคุณจะฟังเพลงตอนกลางคืนอยากจะผ่อนคลายอย่างเงี้ยหูฟังดีๆสักตัวหนึ่งกับเครื่องเล่นดีๆสักตัวหนึ่งมันก็ทำให้คุณได้เสียอรรถรสเหมือนกับฟังลำโพงดีๆนั่นเองเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดคุณจะชอบแบบไหนก็ได้ถูกไหมครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับสำหรับหูฟังแบบ Open Back นะครับที่เป็น headphone นะครับที่ผมใช้นะครับผมใช้เจ้าตัว Grado อาร์ เอส หนึ่ง เอ็กซ์ นั่นเองนะครับไปจับคู่กับตัวนี้นะครับแล้วใช้ สอง โหมดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นยังไงนะฮะโดยปกติแล้วนะครับ อาร์ เอส หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยเสียงเขาจะจืดมากเพราะเขาเป็น reference series ใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมครับว่าพอต่อตัวนี้เข้าไปเบสมาเนื้อเสียงมาความอิ่มนวลมาเลยด้วย amp หลอดผมไปฟังเพลงอะไรรู้ไหมคุณอาจจะมองแล้วเฮ้ยมันเอ้ยฟังได้ด้วยเหรอผมไปฟัง Michael Jackson เพลง Thriller โอ้โห คุณเชื่อไหมว่า Thriller เนี่ยฟังด้วย amp หลอดอะจังหวะมันจะต้องการฉับไวใช่ไหมแต่ผมเอาไปลองฟังด้วย amp หลอดเสียงมันจะแบบยันยันหวานหวานนิดนึงใช่ไหมเฮ้ยมันก็ได้สนุกไปอีกแบบนึงนะมันจังหวะมันก็ได้อยู่นะครับมันไม่ได้ speed จนยานแบบโหยืดจนแบบฟังไม่ได้นะครับมันก็สนุกไปอีกแบบนึงแต่นี่ที่ผมเล่าให้ฟังก่อนเพราะผมทดสอบจริงไงผมเลยมาเล่าให้ฟังแต่ทีนี้เพลงที่ผมฟังก็คือผมฟังด้วยเพลงร้องเหมือนเดิมนั่นแหละผมฟังด้วยอเดลทีนี้เนี่ยเสียงอเดลเขาจะมีค่อนข้างจะแบบพุ่งใช่ไหมจะมีพลังมากๆเลยใช่ไหมเวลาคุณฟังเข้าไปปุ๊บแบบเหมือนคุณได้ยินเสียงอเดลกระแทกใส่หน้าคุณเลยแต่ทีนี้เนี่ยอเดลที่มันได้รับมาเวลาคุณฟังอ่ะเหมือนคุณได้รับพลังจากอเดลมามันจะมีความนุ่มนวลขึ้นอ่ มันเหมือนคุณได้ฟังอเดลแล้วอเดลมันไปตะคอกใส่หูคุณอะอเดลไม่ตะคอกใส่คุณละ <laughs> เปรียบเทียบให้ฟังก็คืออเดลเขาไม่ตะคอกใส่หูคุณละเขาจะร้องแบบสุภาพสุภาพมาให้คุณฟัง แล้วคุณฟังแล้วรู้สึกว่านี่แหละอเดลที่ดีต้องเป็นแบบนี้อเดลเขาจะแบบไม่ต้องตะคอกสุภาพสุภาพร้องแบบมีความหวานนะครับโอ้โหฟังแล้วแบบไม่อยากวางเหมือนกันเลยนะฮะซึ่งจริง ๆ แล้วอเดลเขาร้องแบบมีพลังเนี่ยก็ไม่ผิดนะเพราะเขาเป็นนักร้องแบบดีว่าอยู่แล้วไงเขาใช้พลังเสียงเยอะอะไรเงี้ยมันไม่ผิดเลย แต่ว่าผมเปิดเป็นโหมดแบบ tube amp เนี่ยเฮ้ยเขาสุภาพขึ้นน่ะเขาไม่ตะคอกใส่ผมแล้ว มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมยิ่งชอบเข้าไปอีก แล้วผมฟังใครอีกอะผมฟัง Gloria Gaynor I Will Survive อ่ะที่ทุกคนชอบฟังกันเฮ้ยมันเพลงสนุกไม่ใช่เหรอแต่ผมมาฟัง tube amp เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ มันก็สนุกนะครับผมย้อนไปเลยเห็นไหมยุค เจ็ดสิบ เลยเห็นไหมครับมันก็สนุกเลยนะครับดิสโก้ I Will Survive เอ้ยมันสนุกดี ฟังแล้วก็ได้ทำอีกแบบหนึ่งนะครับไปลองดูกันนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับทีนี้เรามาเข้าที่ Solid State กันพอผมมาใช้โหมด Solid State ปุ๊บแล้วผมใช้ฟังแบบ Open นะครับผมไปฟังเพลงร็อกแล้วนะฮะทำไมผมถึงฟังเพลงร็อกล่ะเพราะ Solid State มันจะเหมาะมากกว่าไงเสียงมันกระชับฉับไวขึ้นใช่ไหมครับ speed มันดีกว่านะครับมันมีความสนุกสนาน ผมก็ฟังพวกฮิปฮอปด้วยอะไรเงี้ยผมฟัง Post Malone อ่าวัยรุ่นไหม Post Malone เลย เสียงมันกระชับฉับไวสนุกสนานนะครับหูฟัง reference จืดๆฟัง Malone สนุกว่าฟัง Malone ดีมากเลยมันทำให้หูฟังแต่ละตัวเนี่ยกลายเป็นหูฟังเทพขึ้นมาได้ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ แต่พูดตรงๆว่าเสียงดีจริง ๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะมันต้องมามาลองฟังเองอ่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบอกเลยว่าตัวนี้เทพสุดนะ แต่ด้วยความเห็นส่วนตัวของผมเองเลยนะแต่ผมฟังมาผมประทับใจตัวนี้มากเลย สมการรอคอยจริงๆเลยครับ แล้วก็ร็อกนะ ผมไปฟัง Dream Theater มา แน่นอนทุกคนฟัง Dream Theater อยู่แล้ว เพราะอะไรคุณได้ทดสอบหมดเลย ว่าจะเป็นกลอง synthesizer เบสกีตาร์กลองสองกระเดื่อง ฟังแล้วมันไม่รกด้วย ที่สำคัญนะครับ ฟังแล้วเนี่ยมันไม่รกคุณเคยไหมคุณฟัง Dream Theater เข้าไปอ่ะคือเล่นบางตัวหูฟังบางตัวแล้วมันรกใช่ไหมอันนี้มันไม่รกอ่ะแล้วมันสนุกอ่ะละเอียด detail ต่างๆออกมาโชว์ออกมาเต็มไปหมดเลยนะ แต่มันไม่รกรุงรังอยู่ที่หูคุณอ่ะมันไม่ได้แบบประเดประดังเข้ามา แต่มันเข้ามาเป็นแบบแยกมิติ แยกชิ้นดนตรีได้ดี dynamic ดี ทุกอย่างดีบรรยากาศดีเวทีเสียงดี ทุกอย่างออกมาดีหมด มันประสานประสานกันลื่นไหลฟังแล้วแบบมันไม่รกมันไม่รำคาญหูอ่ะคิดดูดิ Dream Theater เนี่ยบางเครื่องเล่นหรือบางหูฟังอ่ะผมฟังแล้วแบบโอ้ยรกว่ะฟังแล้วแป๊บเดียวแล้วมันเหนื่อยไม่อยากฟังละแต่นี้ฟังได้นานๆนะคุณ ผมฟังได้ สาม เพลงต่อเนื่องอ่ะโดยที่ผมไม่รู้สึกรำคาญมันนะคิดดูแล้วกันว่ามันดีแค่ไหน สรุปนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้เครื่องเล่นที่ดีที่ฟังเพลงได้ทุกแนวนะครับ ย้ำก่อนนะครับได้ทุกแนวเพราะว่าอะไรมันมีทั้ง Tube Amp แล้วก็ Solid State Amp โอเคนะครับ คุณจะฟังเพลงได้ทุกแนวเลย แรงขับก็ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามี low gain mid gain high gain มี hyper mode ด้วยเร่งขึ้นไปอีกนะครับทำให้ขับได้หมดจดทุกแบบทุกสไตล์ได้หมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยหูฟังที่ขับยากๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผ่านตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มเลยพกพาได้อย่างแน่นอนเลยนะครับที่สำคัญนะฮะเหมาะสำหรับคนที่รักรายละเอียดเสียงครับผมแล้วก็รักความสมจริงของเพลง ถ้า คุณไม่ชอบรายละเอียดเสียงนะครับ คุณอย่าซื้อ แล้วก็คนที่ไม่ชอบการขี้ฟ้องของเครื่องนี้ครับ เพราะว่าไฟล์เพลงไหนนะครับที่อัดมาไม่ดีนะครับ มันโชว์มาเลยครับว่าไฟล์เพลงนี้อัดออกมาห่วยนะครับ ไฟล์เพลงอัดห่วยมันเป็นยังไงล่ะ มันจะรู้เลยครับว่าไฟล์เพลงมันโชว์มาเลยว่าเนี่ยเสียงมันจะออกแห้งๆ หรือแบบเสียงนี้ก็หลงโป้งมันจะโชว์มาเลย หรือไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม เนี้ยอย่าไปใส่ในเครื่องนี้เลยครับ ขอร้องครับ ขอร้องอย่าเอา เอ็ม พี สาม มาใส่ในเครื่องนี้นะมันโชว์ความห่วยของ เอ็ม พี สาม มาเลยนะครับ อย่าทำนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า เอ็ม พี สาม ไม่ดีนะครับ อย่าเข้าใจผิดอย่าดราม่าทัวร์ลงกับผมนะครับ แต่ว่าหาไฟล์เพลงคุณภาพที่มันดีๆดีกว่านะครับ ให้เครื่องมันโชว์ศักยภาพออกมาดีกว่า เพราะมันโชว์มาหมดเลยครับว่าอะไรดีไม่ดี ฉะนั้นคนที่ไม่ชอบการขี้ฟ้อง คนที่ไม่ชอบความสมจริงเนี่ยรายละเอียดเสียงเนี่ยก็ไม่แนะนำตัวนี้ครับ แล้วก็คนที่จะต้องมีเลยนะครับ ก็คือคนที่อยากได้ความสมจริงสุดๆ แล้วก็อยากได้เสียงเหมือนลำโพงในบางโอกาสนะครับ เสียงเหมือนลำโพงนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดรายละเอียดจัดๆเนี่ยก็แนะนำตัวนี้นะครับ เป็นอย่างสูงเลย ก็ฝากไว้นะครับว่าหูฟังนะครับ หรือเครื่องเล่นนะครับ ไม่ว่าจะ high-end หรือไม่ high-end นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ความชอบเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องเล่นถูกเครื่องเล่นแพง ขอให้คุณชอบ ถือว่าดีที่สุดสำหรับคุณนั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องหลักแสน หลักล้าน หลักหมื่นนะครับ หลักพันก็ได้ หลักหมื่นต้นๆก็ได้ คุณชอบจบครับ ไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะครับ คนเรารสนิยมไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านเล่นเครื่องเสียงอย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวีน SoundProof Brothers นะครับ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ